อีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับอย่างเต็มที่อันนี้ยืนยันนะครับว่ามีพรรคพวกนะครับทำงานอยู่โอ้โหแบบทำงานกันหามรุ่งหามค่ำทีเดียวนั่นก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองนะครับก็ได้มีการเร่งรัดให้บริการพี่น้องเกษตรกรโดยไม่มีวันหยุดกันเลยนะครับนับมาตั้งแต่วันที่ 6 ตลอดไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เลยทีเดียวนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับหลายๆคนสงสัยอยู่นะครับก็คือในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอบางกล่ำเนี่ยนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้มีการจัดระบบไว้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับเพื่อที่จะรองรับเกษตรกรในพื้นที่ที่เดินทางมาติดต่อเขามีการติดรายชื่อเอาไว้ติดตามได้จากข่าวนี้ครับ ท่านผู้ชมครับตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2563 ก็ได้เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกร กรณีที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัว เป้าหมายไม่เกิน 10 ล้านราย โดยจะจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรงจำนวน 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม 2563 นี้ครับ นายสุพิษจิตภักดีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลาก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่า กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดส่งรายชื่อเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลปี 2562 ถึง 2563 ประมาณ 6 ล้านราย ให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยเกษตรกรกลุ่มนี้ไม่ต้องดำเนินการใดๆ และไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอครับ จึงเกษตรกรเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูล ผลการปรับปรุง และขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้จากผู้นำชุมชนนั่นเองนะครับ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้มีการพิมพ์รายชื่อเกษตรกร มอบให้นะครับเพื่อที่จะไปปิดประกาศไว้ หรือนะครับถ้าหากว่าสะดวกจากคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้จากเว็บไซต์นะครับ http:// นะครับ farmer นะครับ farmer farmer เกษตรกรนะครับ doae.go.th นะครับแล้วก็มี slash ได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านสามารถเนี่ยตามที่เห็นเลยนะฮะกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ และส่วนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน แล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนปี 2562 นะครับแล้วก็ยังคงทำการเกษตรอยู่นะครับ แล้วก็ตลอดจนเกษตรกรรายใหม่ ที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ก็ขอให้ขึ้นทะเบียนใหม่ หรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วแต่กรณีนั่นเองครับ ภายใต้หลักเกณฑ์ของกรมส่งเสริมการเกษตร ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับบอกต่อๆกันไปถึงการไปรับแบบการขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจากผู้นำชุมชนได้แก่ผู้ใหญ่บ้านหรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเขาเรียกกันว่าอกม.นั่นเองนะครับแล้วทำการกรอกข้อมูลตามแบบส่งให้กับผู้นำชุมชนนะครับหรือผู้ที่รับผิดชอบเพื่อที่จะส่งต่อให้สำนักงานเกษตรอำเภอทำการบันทึกข้อมูลต่อไปนั่นเองนะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับนายสุพิษจิตภักดีนะครับก็ยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าจากโครงการช่วยเหลือเกษตรกรกรณีที่ได้ผลกระทบนะครับจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ทำให้มีเกษตรกรนั้นมาติดต่อขอรับบริการปรับปรุงข้อมูลแล้วก็ขึ้นทะเบียนเกษตรกรจำนวนมากทีเดียวทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ตระหนักถึงความต้องการของพี่น้องเกษตรกรก็จึงขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอครับได้เปิดทำงานให้บริการพี่น้องเกษตรกรโดยไม่มีวันหยุดตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 นะครับเพื่อที่จะได้ ช่วยเหลือนะครับได้มากที่สุดนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ขออนุญาตเน้นย้ำว่าเกษตรกรผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการจะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการคัดกรองตรวจสอบสิทธิตามเงื่อนไขของภาครัฐเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าได้เลยนะครับก็คงต้องรอการพิจารณานะครับอนุมัติจากทางภาครัฐด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
และนอกเหนือจากนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอบางกล่ำครับเขาก็ได้มีการจัดระบบเพื่อที่จะรองรับเกษตรกรในพื้นที่ที่เดินทางมาดำเนินการกันตั้งแต่เช้าเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับโดยนะครับมีการแจกบัตรคิวให้กับผู้ที่มารับคิวก่อนและเกษตรกรทุกคนต้องนั่งรอในเต็นท์ก่อนที่จะเข้าสำนักงานก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือในการกรอกเอกสารนะครับสำหรับเกษตรกรที่ยังมีความสับสนนะครับก่อนที่จะเข้าดำเนินเรื่องภายในอาคารก็
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่ามีการนะครับตรวจเอกสารกันแล้วนอกเหนือจากนี้นะครับในแง่ของสุขภาพก็ยังมีการสแกนวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็มีการเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
อืม
-19 ซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ถ้ามีการตรวจก่อนก็ทำให้กระบวนการนั้นไปได้เร็วขึ้นแล้วก็มีความปลอดภัยในเรื่องของทางด้านสุขภาพด้วยนั่งห่างๆกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับระบบการจัดการและการทำความเข้าใจกับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบางกล่ำนั้นปรากฏว่านะครับผลลัพธ์ออกมานี่ปฏิบัติตามด้วยดีแล้วก็เข้าใจกันนะครับเป็นอย่างดีเป็นไปด้วยดีครับ
อืม อืม
เนื่องจากเกษตรกรนั้นสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลผลการปรับปรุงแล้วก็ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้จากผู้นำชุมชนซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอได้มีการพิมพ์รายชื่อเกษตรกรมอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะไปปิดประกาศไว้ก่อนหน้านี้ตรวจสอบได้ก่อน
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้การดำเนินการในวันนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับก็ขออนุญาตชื่นชมแล้วก็ยินดีกับเกษตรกรนะครับแล้วก็ขอให้มีกำลังใจเยอะๆเลยทีเดียวนะครับถ้าจะให้มีกำลังใจมากกว่านี้ก็ไปติดตามเสียงของ คุณสุพิษจิตภักดีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลาตลอดจนนายมานิตแก้วพิบูลครับเกษตรอำเภอบางกล่ำเชิญครับ
ในส่วนของภาคใต้เองเรามีครัวเรือนเกษตรกรที่อยู่ในระบบนะครับตั้งแต่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาจนถึงปัจจุบันประมาณ 1,200,000 ครัวเรือน ซึ่งขณะนี้ในส่วนภาคใต้ 14 จังหวัดได้ปรับปรุงไปแล้วประมาณ 80% นะครับประมาณ 9 ล้านอกนะครับ ภายใต้สถานการณ์ โรคระบาดโควิดเนี่ยนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรเองก็ได้มีการ เปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงในเรื่องของการ ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ โดยเน้นให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้ช่องทางในการก้าวไปปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงทะเบียนเกษตรกรนี้ ผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับช่องทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านกลไกทางโปรแกรมฟาร์มบุ๊กนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ 2-3 ช่องทาง ทีนี้ขณะนี้ตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องมาตรการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะครับในส่วนของ กรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยเราแบ่งเกษตรกรออก2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงตั้งแต่ 1 มกราคม 2562 จนถึง 30 เมษายน 2563 กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งดูแลด้านพืชเนี่ยได้ส่งข้อมูลให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ซึ่งเหมือนกับเป็นฝ่ายวางแผนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็ไปตรวจสอบคัดกรองแล้วก็ส่งให้ทางกระทรวงแล้ว เมื่อวานเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าข้อมูลส่วนนี้ตอนนี้ได้ส่งให้กระทรวงการคลังแล้วนะครับตามข่าวที่เราได้รับก็คือกระทรวงการคลังให้ข้อมูลว่าภายในวันที่ 15 นี้ ถ้าไปตรวจความซ้ำซ้อนและไม่มีความซ้ำซ้อนกับ ผู้ที่ขึ้นทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันก็จะได้รับการช่วยเหลืออันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็น2กลุ่มย่อยๆก็คือคนที่ไม่ได้มาปรับปรุงตั้งแต่ 1 มกราคม 2562 จนถึง 30 เมษายน 2563 เนี่ยนะครับก็จะมีคนที่เคยขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับจน แล้วก็ไม่ได้มาปรับปรุงเลยนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งไม่เคย ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเลยแต่มาขึ้นช่วงนี้กลุ่มนี้เนี่ยต้องมาขึ้นนะครับหรือปรับปรุงให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคมเดือนนี้นะครับแต่อยากจะเรียนผ่านทางสื่อไปถึงพี่น้องเกษตรกรว่า ถ้ากรณีที่ท่านไม่เคยปรับปรุงมาเลยเนี่ยอยากให้รีบมาปรับปรุงในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็จะได้รับ การส่งรายชื่อไปให้กระทรวงการคลังอีกรอบหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นมาเลยเนี่ยก็ต้อง ให้ท่านตรวจสอบว่าท่านนี่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือไม่นะครับตามหลักเกณฑ์ของคู่มือของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ถ้ากรณีขึ้นรายใหม่ก็หลักฐานที่เป็นสาระสำคัญก็คือมี สำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน และที่สำคัญก็คือหลักฐานการใช้ที่ดินเพื่อทำการเกษตรหรือทำกิจกรรมการปลูกพืชซึ่งหลักฐานเนี้ย อาจจะเป็นหลักฐานที่เป็นเอกสารสิทธิ์หรือไม่เป็นเอกสารสิทธิ์ก็ได้นะครับแต่ถ้ากรณีไม่เป็นเอกสารสิทธิ์เนี่ยต้องให้ผู้นำ ท้องถิ่นเนี่ยรับรองมาว่าท่านได้ทำการเกษตรในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์และผลผลิตที่ได้นะเป็นผลผลิตที่ท่านเกิดจากการ ท่านลงมือทำเองนะครับอันนี้เป็นการรับรองผลผลิตการเกษตรไม่ได้เป็นการรับรองพื้นที่ ส่วนที่ดินนั่นนะอาจจะเป็นที่ดินของตนเองหรือไม่ก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่ที่ดินของตนเองเนี่ยต้องมีหลักฐานให้ชัดว่า ท่านได้เข้าไปทำที่ดินนั้นโดยสิทธิ์ใดเช่นพ่อแม่ให้ทำนะครับหรือได้มาโดยการเช่านะครับหรือก็ให้ทำฟรีก็ต้องให้ผู้นำท้องถิ่นรับรองมาถ้าไม่สามารถจะ หาเอกสารหลักฐานจากเจ้าของที่ดินนั้นได้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามกรณีรายใหม่เนี่ยทางเจ้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยต้องไปตรวจสอบ นะครับว่าท่านได้ทำจริงตามที่ได้แจ้งหรือไม่นะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบว่า สถานะของท่านเนี่ย มีการขึ้นหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นปัจจุบันหรือไม่นะครับคำว่าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงที่1 มกราคม 2562 จนถึง 30 เมษายน 2563 หรือไม่นะครับอันนี้พูดถึงในกรณีที่ท่านจะใช้สิทธิ์ในโครงการ เยียวยานะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนี้การที่จะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยง่ายๆนะครับเข้าไปใน ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ เข้าไปใน Google นะครับท่านไปพิมพ์คำว่า ระบบทะเบียนเกษตรกรนะครับ พิมพ์คำว่าระบบทะเบียนเกษตรกรก็จะโชว์ขึ้นมาให้เลยแล้วท่านก็ไปคลิกตรงนั้นนะครับไปกดตรงนั้น1ครั้ง ก็จะเข้าไปหน้าตัดไปซึ่งจะเข้าไปในหน้าของระบบทะเบียนเกษตรกร แล้วในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีข้อความค่อนข้างจะเป็นตัวใหญ่ๆว่าให้ตรวจสอบสถานะการเป็นเกษตรกร ท่านก็เอาเลข13หลักนะครับเลขบัตรประชาชน13หลักใส่เข้าไป แล้วกดค้นหาก็จะปรากฏขึ้นมาให้นะครับ ก็จะบอกว่าชื่อท่านชื่ออะไรและสถานะการเป็นเกษตรกรเนี่ยเป็นปีไหนนะครับถ้าปรากฏเป็นปี 2562 และปี 2563 ท่านก็ไม่ต้องมาปรับปรุง ท่านจะอยู่ในรายชื่อที่ได้ส่งไปแล้วงวดแรกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปี 2561 นะครับหรือ 60 หรือ 59 เนี่ยอันนี้ต้องมาปรับปรุงนะครับ
การขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ สำนักงานได้รับ นโยบายจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ว่า ให้รับแบบโดยให้ผู้นำชุมชนหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านรับแบบจากเกษตรกร เพื่อรวบรวมมาส่งให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอได้ทำการตรวจสอบและทำการบันทึกนะครับเป็นการลดขั้นตอน ในส่วนของครัวเรือนของสำนักงานเกษตรอำเภอบางกล่ำนะครับครัวเรือนเกษตรกรทั้งหมดมี 4,438 ครัวเรือน ใช้สิทธิ์ในรอบแรกนะครับอยู่ประมาณ 3,271 ครัวเรือนนะครับในส่วนที่เหลือคงจะเป็นรอบ2รอบต่อไปนะครับ ในส่วนเกษตรกรที่มีปัญหาหรือว่ามาขึ้นทะเบียนใหม่และตรงนี้ สำนักงานก็ได้จัด ที่พัก ที่รับรองจุดลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีการคัดกรอง เกษตรกรก่อนที่จะเข้ารับบริการครับผม แล้วก็ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอบางกล่ำนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางผอ.เขตนะครับและก็สำนักงานเกษตรจังหวัดที่ได้ สนับสนุนเจ้าหน้าที่มาช่วยบันทึก เอกสารข้อมูล กับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับและกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เอาละครับยินดีด้วยนะครับกับเกษตรกรในทุกๆพื้นที่เลยทีเดียวนะครับยังไงก็ขอให้มีกำลังใจเยอะๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเชื่อว่าเป็นโอกาสทองของเกษตรกรแล้วนะครับสินค้าต่างๆขายได้อย่างแน่นอนทีเดียวโดยเฉพาะไปยังหลายๆประเทศเลยทีเดียวซึ่งเขาไม่ได้สามารถที่จะทำการเกษตรได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ